อ่าครับมาดูมาชมในสนามครับสกายซิลเวอร์เปิดขึ้นมาก็ทักทายเลยครับหมายเลขยี่สิบเปิดเข้าไปโมงสกัดออกครับจะได้ทุ่ม สกายซิลเวอร์สิบสอง ทุ่มเข้ามาให้สิบหก เบิ้ลมาโดนนนแห่สกัดไปอีกทีได้ทุ่มอีกทีนะครับสกายซิลเวอร์หมายเลขสี่ทุ่มมา เบิ้ลมาให้สิบหก สิบหกคืนโยให้สิบห้าสิบห้าส่งมายี่สิบยี่สิบยิงมายิงแล้วมายิงครับสองสิบสองทีคืนมายี่สิบแป๊บนี้ไม่ผ่านเซนเตอร์ครับ เอาฟุกไปถึงบุญจันทร์บุญจันทร์จิ้มบอลไม่ผ่านยี่สิบสกายซิลเวอร์เปิดออกไป ถึงสิบหก คืนมาที่หมายเลขสี่เบิ้ลมาที่สิบห้า ให้อีกที่สิบหกกระชาก เข้าขวายังไม่ยิงเบิ้ลมาที่ยี่สิบสกายซิลเวอร์รอหนึ่งจังหวะ หลุดไปถึงเส้นหลังโอ้โหรออีกที่เบิ้ลมาโอ้โหบอลหลุดไปถึงโนนแฮอ่าครับตัดหลุดเลยครับฟุกไก่สิบสองกระชากมากระชากหลุดไม่หลุดเข้าซ้ายโอ้โหเรียบโอ้โห ผ่านหน้าประตูออกไปเลยครับ โอ้โห กองหน้าโนนแฮหมายเลข สองวิ่งไปครับ เอาคุณโอครับไม่ทันครับตรงนี้สไลด์ไม่ทันบอลผ่านหน้าประตูออกเส้นหลังไปสกายซิลเวอร์นำบอลมาเล่นในแดนตัวเองมาดูเซนเตอร์ สกายซิลเวอร์มาให้ที่หมายเลขยี่สิบโอ้ส่งแรงไปครับเพื่อนไม่ทันบอลออกข้างจะได้ทุ่มนนแห่หมายเลขแปดบุญจันทร์ทุ่มไปให้เจ้าบอยเบิร์นให้บุญจันทร์บุญจันทร์เตะสกัดยาวออกหลังไม่ออกครับพุทธาตู เอาบอลมาเล่นโยนมาให้หมายเลขสี่ หมายเลขสี่ลำเลียงขึ้นมาที่มาให้กับเซนเตอร์ครับไม่มีเบอร์เบิ้ลมายี่สิบ ยี่สิบ ไม่ยังไม่ยกรอหนึ่งจังหวะคืนให้เซนเตอร์ โอ้โหสกายซิลเวอร์มาครึ่งหลังบุกหนักครับกะว่าเอาลูกนี้มันถึงแล้วก็บอลไม่ไม่ ไม่ไปฝืนเสียงนกหวีดครับเล่นต่อนะครับลูกนี้โอ้โห ก็ฟ้องครับสกายซิลเวอร์ การให้เล่นต่อนะครับเพราะว่าไม่โดนอะไรเลย มาที่เซนเตอร์หมายเลขสี่สกายซิลเวอร์ ไปให้หมายเลขที่หมายเลขสิบห้าครับ สิบห้ามองเพื่อนชกไม่ผ่านแล้วไม่ผ่านไม่ถึงผู้รักษาประตู ส่งยาวให้โอเนาะหมายเลขสองเป็นหรือไม่ไหมไปให้เจ้าแก้วเบิร์นไหมหมายเลขสองทันหรือไม่ทัน เอาครับส่งมาให้ผู้รักษาประตูไกเวอร์เบิร์นยาวออกข้างครับจะได้ทุ่มโดยนูน โอ้บอลโดนบอลโดนนูนแห่ครับออกครับสกายซิลเวอร์จะได้ทุ่ม ทุ่มให้เซนเตอร์ เซนเตอร์สกายซิลเวอร์เปิดออกมาแบ็คขวาให้ยี่สิบ ยี่สิบให้สิบหกเบิ้ลให้เพื่อนมาเลขสี่มาเลขสี่เกินไปให้ไม่มีเบอร์ครับ ไม่มีเบอร์เบิ้ลมาให้สิบหก ดูเบอร์เกมครับสิบหกจิ้มตรงนี้ไม่เอาซาปังมายังนำมาบล็อกยังไม่ออกครับ เซนเตอร์หน่วยต้องสกัดบอลออกหลังครับจะได้เตะมุม ทุ่มนะครับแปลว่าทุ่มทุ่มมาให้หมายเลขสิบสอง สิบสองของสกายซิลเวอร์เบิร์นมายี่สิบยี่สิบคือสิบสองที่สิบสองยังหลอกล่ออยู่ให้ยี่สิบอีกทีหนึ่งเบิ้ลเข้ามาไม่ผ่านหมายเลขเจ็ดของนนแฮเปิดออกมา ไม่ดีครับบอลหลุดมาถึงเซนเตอร์ของสกายซิลเวอร์บอลมาเล่น ยกไปให้แบ็กซ้ายครับหมายเลขสี่ของสกายซิลเวอร์ สกายซิลเวอร์เบิ้ลมาให้ในแดนกลางครับสิบห้า สิบห้าโอ้โหทำบอลเสียไปง่ายครับหมายเลขเจ็ดเจ้าแก้วบอลยังดึงหลอกอยู่ในแดนของสกายซิลเวอร์อยู่ครับหลอกไว้ที่หนึ่งไม่มีเพื่อนยังอยู่ในมุมธง หลอกไปถึงเซลันโอ้โหขวางบอลนะครับลูกนี้ มือครับมือ ได้ฟ้าครับนนแฮ วันนี้เจ้าแก้วเล่นดี คนหนึ่งครับของนนแฮครับ ดูครับลูกพีชิกนนแฮ ยิงเข้าไปหน้าประตู สิบห้าโมงสกัดออกครับจะได้ชุ่มครับนนแฮ หมายเลขสิบสามครับสมบัติ ถึงดีสมบัติทุ่มไกลเข้ามา ไม่ผ่านสกายซิลเวอร์ตัดมาได้มาที่สิบสองเบิ้ลให้มาได้ยี่สิบมาก็ไม่ผ่านจิ้มนี้หลุดเรือหนึ่งต่อสองลูกนี้ครับโอ้โห โดนครับฟาวล์ นี่นะครับ ทำฟาวล์แล้วก็ขอโทษกันนะครับ น้ำใจนักกีฬา โดนแห่กันกำแพงสามคนพอนะครับ กายซิลเวอร์ยืนอยู่ที่บอลครับหมายเลขยี่สิบครับ เออดูเฮียไม่ เข้าโอ้โหหมายเลขสี่ครับหมายเลขสิบห้าหมายเลขสี่จุยยิงหัวเกือกโอ้โหบอลหลุดออกหลังไปครับลูกนี้ เฮียไม่เข้าใจกันครับลูกนี้ครับ ลูกสาวตัวนนแห่บอลมาตั้ง พอเพื่อนขึ้นไปหน้าเลยครับแกจะเตะยาว เตะขึ้นไป มาถึงสกายซิลเวอร์ยี่สิบกันได้อยู่ บางบอลอยู่ลูกนี้โอ้โห ครับเล่นบอลนะครับ อาดัด เป่าแล้วนะครับมาลูกฟรีคิกนนแห่เบิร์ดเข้าไปเย้าแค่ไม่ผ่านยี่สิบยังได้บอลอยู่ ไปให้บุญจันทร์ บุญจันทร์ยิงลูกนี้หลุดออกหลังไปเลยครับ ตัวสำรองนนแห่ครับถอยอีกหน่อยครับ โอ้ ถูกสามตัวออกมาสกัดสวยครับเบิร์นยาวมาถึงโอ้จับหลุดครับ สกายเชมเบอร์สาวตู้บอลไปให้แบแรกซ้ายหมายเลขสี่ ขึ้นมาในกลางไม่ผ่านเจ้าแก้วยังได้บอลอยู่ครับ มาอีกอ๋อเจ้ากุ๊กไก่ไล่บอลมาอยู่มาถึงสิบห้าสกายเชมเบอร์ สิบห้า หลอกหนึ่งหลอกสองยังไม่ส่งโอ้โหดึงบอลหลอกไปหลอกมายังได้อยู่ครับสิบห้าลูกนี้โอ้โห หมายเลขสิบห้าของนนท์แห่ โดน สกัดต้องตัดไว้ก่อนเพราะ เขียแดงเขียแดงพอแล้วลูกพอแล้ว เขียแดง มาดูครับลูกฟรีคิก อันตรายในแดนของนนท์แห่ครับยืนอยู่ที่บอล หมายเลขสิบหกครับผู้ทำประตูตีไข่แตกของนนท์แห่นนท์แห่ขอเปลี่ยนตัวครับ เอาหมายเลขแปดครับคุณจันทร์ ออกเอาหมายเลขสอง วัดเข้าไปแทนครับ กำแพงสามคนครับผู้รักษาประตูสั่งกำแพงแค่สามคน ดูนะครับลูกฟรีช่วงนี้ต่อไปยิงใส่ก้อยหน่อยโอ้โหบอลหลุดออกหลังไปครับ โอ้โหบอลไม่โดนใครเลยลูกนี้ ปิดไฟก้อยไปนิดนึงครับ โนนแห่ได้ตั้งเตะขึ้นมาจากเส้นหลังประตูยกมา ไม่ผ่านของสกายซิลเวอร์ให้สิบสอง เจ้าอัพสกัดออกหลังไปครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดครับ ยี่สิบสกายซิลเวอร์ทุ่มให้สิบหก มาถึงเจ้าแก้วลบหนึ่งลบสองถึงให้กุ๊กไก่กุ๊กไก่มองดูช้าครับสกายซิลเวอร์แย่งได้ครับหมายถึงสิบห้า สิบห้าห้องเครื่องของสกายซิลเวอร์แดนกลางล็อกไปผ่านไปถึงเส้น เส้นหลังโอ้โหตรงนี้ยังได้โอ้โหยังได้บอลอยู่ครับลูกสาวตู้เคลียงบอลแล้วมาไม่ผ่านเซนเตอร์โอ้โหโดนมือครับแฮนด์บอล เอาครับ เล่นเร็วได้ครับแต่ไม่ตรงจุดครับข้ามฝั่งมาแล้วครับต้องรอสัญญาณนกหวีดอย่างเดียว เจ้าแก้วครับหมายเลขสิบ เซนเตอร์ของทีมนนแห่ครับแดนกลางห้องเครื่อง บอลมาตั้งลูกฟรีคิกครับ วิ่งไปแล้วครับ ยัดเข้าไปบอลหลุดออกหลังไปไกลเลยครับตรงนี้ สกายซิลเวอร์ครับ จิ้มหัวลงไป ไปถึงผู้สาตูโนแฮเบิร์นออกมาทีเดียวเอาครับอยู่ในแดนกลางยังแย่งกันอยู่สามหนึ่งแล้วครับโนแฮหลุดหรือไม่หลุดหลุดหรือไม่หลุดโอ้ จังหวะสุดท้ายครับได้ยิงครับบอลหลุดออกหลังไปจากการซิลเวอร์ผู้สาตูเล่นเร็วเลยไม่มาเลขสิบห้า สิบห้าส่งมายี่สิบ ยี่สิบเบิร์นไปสิบหกสิบหกเบิร์นกรรมการเอาสิบห้าไม่ผ่าน สมบัตินะครับ เตะบอลออกไปเลยนะครับวิทูล จ่าแสงเอาบอลออกหลัง กำแพงไปเลยครับ จะได้ ขอบคุณครับบอลมาแล้วครับ ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่อยู่ นอกสนามนะครับส่งบอลมาให้ขอบพระคุณมากครับได้ตั้งเตะมุมครับหมายเลขยี่สิบสองสกายซิลเวอร์ โยกต่อไปไปถึงสิบสองรวมเป็นสิบห้ายังไม่ผ่านเซนเตอร์หมายเลขสองของนุ่นแห่สกัดมาสิบห้าลองสองนี่ลูกกระตุ้งนี่โอ้โหบิน super save นะครับโอ้โห สวยจริงๆตรงนี้แกเหวี่ยงมาหมายเลขสิบสองพักบอลมาดีบอลหลุดจากมาถึงหมายเลขสี่หมายเลขสี่เบิ้ลไปให้หมายเลขยี่สิบคืนสิบห้าสิบห้ายกเข้าไปถึงผู้แซมตัวนุ่นแห่เล่นเร็วครับเหวี่ยงมาไม่ผ่านเซนเตอร์ลูกนี้ ยังอยู่ในแดนกลางหลอกหนึ่งจังหวะ เล่นอยู่ที่บอล โอ้ ขาหนึ่งจังหวะครับหมายเลขเจ็ดของนนแห่ครับพวกนี้ ฟาวไปในแดนตัวเอง มาดูลูกฟรีคิกของสกายซิลเวอร์ครับสกายซิลเวอร์ ยืนอยู่ที่บอลครับหมายเลขสิบสอง
เสื้อโกพี่โกพี่ดาวเสื้อโกด้วยสีเหมือนกัน
นนแห่ เสื้อโกนะครับเสื้อโกสกายซิลเวอร์ครับขอแป๊บนึงครับ เหรียญผู้สามดูครับสกายซิลเวอร์ นนแห่ได้ลูกมาตั้งเตะจากเส้นหลังประตูนะครับ มาครับ การสั่งเล่นขึ้นมาจะบอลโอ้โหแล้วตัวมาโมงลูกนี้ครับ เดี๋ยวทำมือก็ฟุตบอลอ่ะเจ้ากุ๊กไก่บอลไปถึงข้างหลังโอ้ต้องสกัดจานไว้ครับ ได้เตะเตะมุมครับนนแห่จะได้เตะมุม ยกมา ไม่ผ่านประตูสกัดออกมาถึงที่ยี่สิบยี่สิบคุณตี โดนขาครับเจ้า แก้วต้องมาสกัดบอลออกจะได้ทุ่มครับสกายซิลเวอร์ ทุ่มบอลครับทุ่มไปถึงสิบห้าสิบห้า ทำบอลหลุดออกข้างครับจะเปลี่ยนทุ่มครับ นนแห่ครับจะได้ เจ้าอัดจะได้ลูกทุ่มครับขอเปลี่ยนตัวครับ ทีมนนแห่ครับ กุ๊กไก่ออกครับสิบสอง เอาหมายเลขสิบเอ็ดผู้ทำมุสาที่แรกลงไปแทนครับ เอามาดูที่แบ็กซ้ายของสกายซิลเวอร์บอลเอายังได้อยู่ครับ ตัดไปถึงแล้วหมายเลขสองนนแห่ทันหรือไม่ทันลูกนี้ไม่ทันครับบอลหลุดออกข้างไปก่อนครับโอ้โห แบ็กของสกายซิลเวอร์ทุ่มยาวมาถึงสิบห้า สิบห้ากับสิบห้าครับ กระแทกข้างหลังครับ ได้ฟาวนะครับ หมายเลขสิบห้านนแห่โดนเหลืองครับฟาวสองครั้งแล้วอาจารย์บอกครับ คนสุดท้ายของนนแห่ครับ เล่นก่อนครับลูกสาวดู เปลี่ยนออกมาไม่ร้องยิงดูยังไม่ผ่านแบ็คของนนแห่ลูกนี้โอ้ยโอ้โห ผิดพลาดของแบ็คครับ โดนมงเช็ดครับโดนหัวของเซนเตอร์ บอลเข้าประตูตัวเองไปเลยครับ สกายซิลเวอร์ก็ขอเปลี่ยนตัวนนแห่ก็เปลี่ยนครับ ไล่ขึ้นมาแล้วครับ สองประตูต่อสี่ครับสกายซิลเวอร์ เจ้าแก้วเตะ ยิงเลยนะครับบอลหลุดออกหลังไปสกายซิลเวอร์จะได้ตั้งเตะจากเซนประตูขึ้นมา เปิดไปแดนกลาง เอโก้แย่งบอลได้อยู่ครับแย่งไปให้เพื่อนหรือไม่จังหวะหนึ่งสองมาถึงสิบเอ็ด สิบเอ็ด เปิดให้เบโก้ หมายเลขห้า เตะอาร์ตก่อนจะได้ทุ่มครับนนแห่ นนแห่ทุ่มเข้าไปลูกสาวประตูชกออกครับจะได้เตะมุมครับ โนนแห่จะได้เตะมุม ด้านซ้ายนะครับ เจ้าแก้วบอลมาตั้งที่มุมธง เล่นเข้าไปที่หน้า ประตูนะครับ ตรงนี้เปิดฟันเข้าไปไม่ผ่านแบ็ค หมายเลขยี่สิบโมงขึ้นมา โนนแห่ต้องสกัดบอลออกข้างไปครับจะได้ทุ่มครับ ทุ่มไปในแดนกลางของสกายซิลเวอร์ สิบหกมองดูเพื่อน ยกไปถึงหมายเลขยี่สิบโมงยิงเข้าไปกลางไม่ผ่านแบ็คครับ ยังได้อยู่หมายเลขสิบ หมายเลขสิบเอาโดนหมายเลขเจ็ดแย่งมาได้ครับตัดไปเลยเจ้าแก้วลงไปสิบเอ็ด สิบเอ็ดเดียวแล้วไม่ผ่านเซนเตอร์ของสกายซิลเวอร์ครับ สกัดออกข้างไปจะได้ทุ่ม โนนแห่ครับหมายเลขสิบเอ็ด กองหน้าของโนนแห่ทุ่มเข้าไป ให้หมายเลขสามจิ้มให้เพื่อนหมายเลขห้าลองนี่หู ตามการเป็นนิดเดียวครับ จะได้ตั้งแต่จากเส้นหลังประตูขึ้นมา สกายซิลเวอร์บอลมาเล่นครับ ผู้รักษาประตู เปิดมาให้สิบสองผ่านอยู่ครับยังไม่ออกสิบสองคืนมาหมายเลขสิบ หมายเลขสิบเบิ้ลคืนยาวให้ผู้รักษาประตูเลยผู้รักษาประตูหลอกมันยังวะจะหลอกส่งให้แดนกลาง เพิ่มให้แบ็คขวา แบ็คขวามาให้ที่หมายเลขยี่สิบเบิ้ลให้เพื่อนสวยครับไปถึงลูกตาลงมาแล้วว่าไงถึงโอ้โหลูกนี้แบ็คต้องมาสกัดออกครับ โอ้โห ผ่านเข้าไปไม่มีเพื่อนครับสกายซิลเวอร์เล่นใกล้ๆทุ่มมาให้ หมายเลขยี่สิบกะว่าจะแตะผ่านครับไม่ผ่านครับลูกนี้ โนนแห่สกัดออกไปอีกทีหนึ่งจะได้ทุ่มสกายซิลเวอร์ ทุ่มยาวเข้าไปขึ้นโมงครับแบ็คของโนนแห่ครับสกายซิลเวอร์ได้ทุ่มอีกหนึ่งที ทุ่มมาให้ยี่สิบครับ ยี่สิบสีเลี้ยงมาให้หาแล้วครับลูกนี้ตัดมาแต่บอลยาวไปถึงลูกสาปู เบิร์นมาทางแบ็คขวาครับเบิร์นเป็นแรงกลางแรงกลางกระชากเข้าไปกระชากเข้าไปยิงหรือไม่ยิงเข้าซ้าย ไปถึง ว่าไงครับ ได้เตะมุมครับสกายซิลเวอร์หมายเลขห้าของนนเฮสกัดออกไปหมายเลขสิบสกายเวอร์ยิงลูกนี้ บอล สลับนะครับเตะมุมอีกทีหนึ่งสกายซิลเวอร์ ลูกเตะมุมครับเล่นสั้นๆหมายเลขสิบเข้าซ้ายยิงไม่ติดในผู้เล่นของตัวเองครับสกัดออกมาหาสิบเอ็ดสิบเอ็ดชิปมาถึง หมายเลขเจ็ดโอ้โหบอลลงนี้ ผ่านไม่ผ่านสามหนึ่งแล้วครับสามสองขึ้นไปโอ้โหล็อกเข้าซ้ายครับยิงไปติดไว้ครับบอลหลุดออกหลังจะได้เตะมุมนะครับ หมายเลขเจ็ดครับนนแฮ จะได้ลูกมาตั้งเตะที่มุมธง โยกเข้าไปหลุดไปถึงสกายซิลเวอร์โต้ครับไม่ผ่านเซนเตอร์ของนนแฮครับเบิ้ลยาวบอล ออกข้างไปครับ มาแล้วครับ ในช่วงเวลาหนึ่งนาทีสุดท้ายของครึ่งหลังนะครับ ไม่รวมทดเวลาเจ็บนะครับ อยู่ที่แดนกลางของสกายซิลเวอร์ยี่สิบถึงสี โยกขึ้นไปไม่ผ่านเซนเตอร์มูนโมงครับนนแฮ โมงคืนให้ผู้รักษาประตูครับ เตะยาวขึ้นมาเลยเจ้าแก้วบอลลง ยังไงครับ รอเพื่อนอยู่ครับสองสาม ยังไม่ส่งลูกนี้โอ้โหจิ้มออกข้างครับจะได้ทุ่มนนแห่ครับ เจ้าแก้วเอาบอลมาทุ่ม จะทุ่มยาวครับทุ่มยาวเข้าไป ตรงนี้ แบ็คของสกายเวอร์โมจังมามาถึงสมบัติมาถึงสิบเอ็ดสิบเอ็ดคือในสมบัติสิบสามชิปไป ไปถึงเจ้าแก้วลูกนี้โอ้โหส่งหล่นครับ แกแกยิงหนีข้ามคานไปเยอะเลยโอ้โหน่าเสียดายครับ มาครับมา นาทีสุดท้ายครึ่งหลังครับ ครึ่งหลังครับการบังหาโชว์ สัญญาณมาแล้วครับทดเวลาครึ่งหลังสองนาที ไปดูเกมการแข่งขันในสนามครับสกายซิลเวอร์ลำยังมา เอาละครับหลุดไปทัน กองหน้าไงของสกายซิลเวอร์สิบสองครับ โดนสกัดออกไปครับ ได้ทุ่มอยู่สกายซิลเวอร์ สิบสองเลี้ยงเข้ามายิงหรือไม่ยิงยิงลูกนี้ไปติดแบ็คของนนแฮครับยังได้อยู่สิบสองเบิ้ลขึ้นมายี่สิบสกายซิลเวอร์ ตั้งโซนกันใหม่ไปให้หมายเลขสิบ หมายเลขสิบของลูกเพื่อนแทงทะลุมาถึงสิบหก สิบหกรอหนึ่งจังหวะ ต่อเข้าซ้ายยิงนี่โอ้โห น่าเสียดายครับบอลหลุดออกเสาสองไป โอ้โหน่าจะเป็นลูกที่สามของสกายซิลเวอร์จริงครับลูกนี้ครับทำสวยมากครับ มาครับอยู่ในช่วงทดเวลาครับในครึ่งหลังครับสองนาที ประตูเปิดยาวมานนแฮไม่ผ่านแบ็คของสกายซิลเวอร์ ตัดบอลมาได้ลำเลียงในแดนกลาง เอาละครับลำเลียงขึ้นมายี่สิบนนแฮทำยังไงเปิดบอลไปหาเพื่อนไม่ผ่าน โอ้มาให้ฟาวจังหวะไม่ได้เปรียบครับสกายซิลเวอร์ได้ฟาวนะครับ จานดูอยู่ว่าจังหวะได้เปรียบหรือไม่ เอาละครับมาดูลูกอันตรายอีกหนึ่งลูกนะครับ ลูกฟรีคิกของสกายซิลเวอร์ ผู้รักษาประตูสั่งกำแพงได้สามคนครับ โนนแห่จะอุดอยู่หรือเปล่า จะเป็นสามแต้มที่สำคัญหรือเปล่าลูกนี้ชิงเข้าไปลูกนี้ ติดกำแพงของโนนแห่บอลหลุดออกหลังจะได้เตะมุมครับ เอาละครับ มาดูในสนามที่ในช่วงเวลาทดครับ ทีมต่อไปนะครับสุริวงศ์กับจัมโบ้ครับถ้ามาแล้วแต่งชุดรอเลยครับ นักกีฬาทั้งสองทีม จบจากคู่นี้เราก็เริ่มการแข่งขันแล้วนะครับ เพื่อรักษาเวลาเราเอามาดูในสนามโอ้โหลูกนี้ครับหมายเลขยี่สิบสกายซิลเวอร์ลองยิงไกลครับตีตีเรา บอลข้ามคานไปเยอะ